สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนครูกเนียแซมไซทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงวัดบ้านเชียงหวางแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับก็หาหมองพักผ่อนแล้วก็หาหมอง อาบน้ำหาหมอง หลับหมองนอนนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลงรถไปดูก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นพลขับให้พี่การชัยนะครับ พี่การชัยเราเอารถมานะครับ แต่ว่าพี่การชัยเราบอกว่าเราบ่สะดวกครับนะครับ ก็เลยให้ น้องสั่งขับมาให้นะครับผม ขอบคุณสำหรับพี่การชัยด้วยนะครับผมตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมบรรยากาศนะครับ แต่ว่าสถานที่ตั้งเวทีนั้นไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ที่ตั้งเวทีนี่เนี่ยคืออยู่ด้านนอกวัดนะครับผม <coughs> เอา อยู่หม่องนี้แหละอยู่หม่องใกล้ๆนี่แหละครับผมบรรยากาศวัดอยู่หม่องนี้แหละครับ นะครับ ส่วนนี้คือท้ายงานนะครับผม ครับโอ้ <laughs> คอยอุตส่าห์หลบๆเจ้ายังเลื่อน <laughs> คอยอยู่
ข่อยยังไงข่อยหูจักเจ้า
<laughs> นะครับพี่น้องนะครับผมเพิ่นเอิ้นผมนะครับ ผมว่าแล้วผมเพิ่นฮู้จักผม นะครับ โอ้นะครับ เดินแม่นอยู่ครับว่างหันผมเข้าหน้าวัดเดินหน้าวัดนี่แหละครับ นะครับ ตอนนี้คือนะครับพี่น้อง เดินตั้งเวทีอยู่ข้างหลัง
แม่น
โอ้เพิ่นให้ตั้งอยู่ข้างหลังเนาะ นี่อยู่ใกล้ๆเมมครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็สิหาหมองผูกเปนอนนี่แหละครับหมองใดห่มๆนี่แหละครับ
บ่ต้องห่วงห่มหลาย
ห่มหลายอยู่เนาะ บ่มีแนวมาอำตัว
บ่มีแต่ยุงละอำยุงหลาย
<laughs> ยุ่งหลายบ่ นะครับพี่น้อง
มานอนอยู่นี่ล่ะเมื่อเพิ่นบวชชีพราหมณ์
อืม
ในป่านี่ล่ะ
นี่แหละบ่ครับ โอ้คักเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ร้านปลาเป่ายิงโป่งร้านยิงปืนนะครับ โอ้เพิ่นก็ FC ทางด้านทีมงานสาวน้อยนี่ครับพี่น้อง
แม่นติดตามตลอด
นั่นติดตามตลอดเบิ่งช่องไผแน่เนาะ
ของเจ้าก็เบิ่ง
<laughs> นี่ถือว่าเป็นการโฆษณาให้เลยก็แล้วกันนะครับผม ผู้ใดอยากยิงปืนนะครับ ผู้ใดมีฝีมือแม่นๆนะครับ พี่น้องเอา จัดเลยเด้ออ้ายเพิ่นจัดให้แล้วครับผมนะครับ มีแนวแจกอยู่ครับ ยิงได้จักโตจังไดตุ๊กตาตัวใหญ่
50ตัวครับ
ยิงได้50โต 50 โตจังแจกกันบ่ โอ้คือหลายแท้คือบ่เอาหน่อยๆ2โตนั่นนะ
โอ้ยยุคประยุทธ์
ฮะ
ยุคประยุทธ์เป็นจังซี่ล่ะ
โอ้เจ้าคือบ่ออกช่องคลิปข่อยจังซี่
เอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ข่อยคือมาย่านแท้
บ่ย่านดอก
ฮะเขามาเองไม่กลัวอะไรเนี่ย
<laughs> เขามาเอง
มาเองกลัวอะไรอ่ะ
ติดตามเจ้าตั้งแต่เจ้าก็สร้างไปเรียนโรงเรียนพุ่นที่แรกพุ่น
<laughs> สนามกีฬาบ่สนามกีฬาแม่นบ่
ติดตามเจ้า แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ติดตามเจ้าใหม่ๆ
เดินปะรำพิธีนะครับอยู่ทางพูนนะครับ พี่การใช้แล้วไปเบิงพาไปเบิงแล้วนะครับแต่ผมนี่อยู่หลังวัดดีกว่านะครับหาหม่องลบๆดอดๆอยู่แถวนี้แหละครับ <laughs> ไปไสบ่ได้ครับพี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังสิตั้งสวนสนุกนะครับผม เอาเดี๋ยวพาเพิ่นย่างชมย่างเลาะก่อนกันแล้วกันนะครับพี่น้องนะครับทางด้านนี้ก็เป็นครัวโรงทานหรือเปล่า นะครับ เอา ไหนๆก็มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เอาอยู่ข้างหลังนี่แหละ บ่ไปไสมาไสดอก นะครับพี่น้อง <laughs> เอาที่สบายใจเนาะ นะครับพี่น้องทางปุ่นเป็น อันนี้ครับอันนี้ก็จอดรถไอ้กันไซครับผม9548นะครับนี่ จักเลขสิออก 9548 รถแล้วครับนิ่มครับรถมือหนึ่งครับผมรถน้อยเป็นรถน้อยนะครับก็ไม่เล็กสักเท่าไหร่นะครับ เบ้ยบรรยากาศคือดีแท้นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องท่านะครับพี่น้องนี่ สุดยอดนะครับ โอ้แล้วผมยางมายังนี่ นะครับเอาเดี๋ยวดับรถให้เล่าก่อน นะครับเดี๋ยวจังคอยมาอันนี้ไหมนะครับ โอ้ เดี๋ยวดับรถให้พี่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวจังสิพาไปยาง เอาดับรถแล้วเดี๋ยวล็อกรถให้เราจะเข้า มาแล้ว เอาสวัสดีครับ <laughs> เอาช่องส้นช่องเดี๋ยวพี่ ผมยังไปใส่บ่ไปใส่มาใส่เลย
ทำไม
อยู่แต่รอเมนนี่แหละ
อ้าว ไปสิไปดู
ไปดูตรงไหน
ที่นั่งเวที
ตรงดูที่ตั้งเวที
ตรงนี้ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว
เห็นหรือยังผมเห็นแล้วที่ตั้งเวที
เดินไปดู ไม่อะพาพี่น้องไปดู
พาพี่น้องมาดู
เออ
นะครับเดี๋ยว
พา
ผมจะไล่ทางเพจอยู่แต่ว่าตอนนี้คือดูหน้างานนี้ก่อน
โอเค
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะมาอาบน้ำ ดูในนี่ก่อนดูในเดินนี่ก่อน
แต่ติดต่อไฟนอน
แม่นบ่
จ่ายเงินจ่าย
โอ้ย อีแม่เราบอกว่าตั้ง คันตั้งบ่ได้ก็เซาเล่นโลดว่าซั่น โอ้ย คือว่าจั่งซั้น อีแม่ให้หนูได้เล่นถอดได้ย่างมาแล้ว ได้มาแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดินนะครับ แล้วก็เป็นหม่องนี้เป็นป่านะครับ หม่องเป็นป่าน้อยๆ แม่นป่าช้าบ่นี่
เว้ย ดอนตะปู
บ่ ดอนตะปู อ๋อ เป็นดอนตะปู นี่ครับผม ดอนตะปู โอ้ แม่นครับผม โอ้ บ่แม่น อันมาก่อนครับ อันนี้มาก่อนครับผม ครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง อันนี้หม่องสิให้เป็นเดิ่นตั้งหมอลำแม่นบ่ครับนี่ โอ้ย เดิ่นตั้งหมอลำนะครับผมพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เป็นดอนตะปูนะครับผม นี่ครับผม ป่านี่ โอ้ย ผมก็ว่ามันป่าช้า คันบ่เห็นดอนตะปูนะครับ ครับ สถานที่ โอ้โห ผู้ใหญ่บ้านมาหาผมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านครับ บอสกำลังเดินทางมา หรือว่าอาจจะมาค่ำๆ แน่ครับผม ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องนะครับผมฮะ สำหรับสถานที่นะครับผม ที่ได้ตั้งนะครับ แลงนี้ค่ำนี้นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นดอนปู่ตานะครับผม ดอนปู่ตานี่นะครับพี่น้อง เอา สถานที่นะครับก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ล้ม ลมพายุนะครับ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในหมู่บ้านมาบอกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพิ่นกำลังเตรียมเอาแนวออกกำลังกายออกนะครับ <coughs> นี่ สถานที่ถือว่ากว้างขวางนะครับ ตั้งเวทีหันไปต่อหน้าเลยครับผม หันหาเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยนะครับ อาจจะตั้งอย่างซี้แหละครับ ไปนี่ครับ โอ้ ถือว่าสถานที่ก็ใช้ได้โอเคอยู่นะครับผมพี่น้องนะครับ ข้างหลังก็เป็นที่พักของหมอลำไปเนาะ แล้วก็สิเป็นดอนปู่ตานะครับผม นี่ดอนปู่ตานะครับ พี่น้อง เอา โอเค รู้แล้วนะครับว่าเป็นลักษณะใด โอเคแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ในทุกๆ คลิปของช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ สำหรับแลงนี้นะครับ พี่น้องผู้ใดที่นะครับ อยากจะมาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับ ที่บ้านเชียงหวางนะครับ นะครับ บ้านเชียงหวางนะครับ หมู่ 9 นะครับ ก็สามารถมาได้เลยนะครับผม ที่นะครับผม อำเภอหยังผมบ่แน่ใจนะครับ แต่ก็ยโสนี่แหละครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ เอาโอเคครับผมฮะ มื้อนี้นะครับ เจ้าภาพเพิ่นบอกว่าราคาบัตรละ 100 บาทหน้างานนะครับผม โอเคครับผมฮะ สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปของคนเลี้ยงช้าง₺าเพลิน OFFiCIAL นะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากช่องคนเลี้ยงช้าง₺าเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม